เราไปดูกันในตอนที่สามกันบ้างค่ะ การจัดการการกระจายสินค้าเกษตรนะคะ การกระจายสินค้าเกษตรคืออะไรนะคะ การกระจายสินค้าเกษตรก็หมายถึงกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้ายสินค้าเกษตรนะคะ จากแหล่งผลิตเนี่ยไปสู่แหล่งบริโภคอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ แล้วการกระจายเนี่ย มันมีองค์ประกอบอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องในการกระจายสินค้าเกษตรบ้างนะคะ องค์ประกอบแรกเลยก็คือการดำเนินการสั่งซื้อนะคะ เป็นกิจกรรมเริ่มต้นของการจัดจำหน่าย การกระจายสินค้าค่ะ โดยกิจการเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการมีรอบการสั่งซื้อไปถึงการจ่ายเงินให้มีระยะเวลาที่สั้นที่สุดนะนะคะ สองก็คือการคลังสินค้าจะเป็นการทำหน้าที่ในการเก็บรักษาสินค้านะคะ วัสดุแล้วก็สิ่งของในระยะเวลาหนึ่งๆอย่างมีแบบแผน แล้วก็รวมถึงการคัดแยกนะคะ การจัดเตรียมสินค้าก่อนส่งสินค้าไปยังลูกค้าอย่างถูกต้อง แล้วก็อยู่ในสภาพดีรวดเร็วแล้วก็ทันเวลานะคะ ส่วนในองค์ประกอบที่สามก็คือตัวสินค้าคงคลังนะคะ จะเป็นการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับที่จะสั่งซื้อแล้วก็ปริมาณการสั่งซื้อนั่นเองนะคะ ส่วนองค์ประกอบที่สี่ก็คือการขนส่ง จะเป็นหน้าที่ทางการตลาดในการเคลื่อนย้ายสินค้าหรือบริการจากแหล่งหนึ่งไปยังอีกแหล่งหนึ่งนะคะ ส่วนองค์ประกอบที่ห้าก็คือวิธีการขนส่งนะคะ ซึ่งจะมีห้าวิธีด้วยกันนะคะ ได้แก่การขนส่งทางราง ทางรางก็คือรถไฟแน่นอนนะคะ การขนส่งทางถนน ทางถนนอาจจะเป็นรถบัส รถมอเตอร์ไซค์นะคะ หรือว่าจะเป็น เอ่อ รถ เอ่อ อะไรนะคะ รถพ่วงคันใหญ่ๆใช่ไหมคะ ส่วนการขนส่งทางท่อเนี่ยจะเป็นพวก เอ่อ ก๊าซหรือปิโตรเลียมนะคะ การขนส่งทางน้ำก็คือเป็นการลำเลียงทางเรือนั่นเองนะคะ แล้วก็การขนส่งทางอากาศนะคะ การขนส่งทางอากาศนี่จะมีต้นทุนที่ เอ่อ สูงที่สุดก็ว่าได้นะคะ สำหรับกลยุทธ์การ จัดการกระจายสินค้านะคะ ในการกระจายสินค้าเนี่ยจะมีกลยุทธ์ในการที่ใช้ในการตัดสินใจที่จะเลือกว่ารูปแบบของช่องทางจะจำหน่ายเป็นอย่างไรนะ ตลอดจนระดับช่องทางแล้วก็คนกลางที่จะใช้ในแต่ละกลยุทธ์นะคะ ซึ่งที่นิยมเนี่ยเราจะมีด้วยกันสามกลยุทธ์นะคะ ก็คือการกระจายสินค้าแบบหนาแน่นนี่เป็นกลยุทธ์ตัวแรกนะคะ เป็นอย่างไรก็คือเป็นการเลือกคนกลางเพื่อกระจายสินค้าเนี่ยให้ครอบคลุมมากที่สุดนะคะ ซึ่งจะเลือกคนกลางที่สนใจแล้วก็ยอมรับที่จะจำหน่ายสินค้าให้โดยกระจายผลิตภัณฑ์ไปในช่องทางที่มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ เพื่อผลิตภัณฑ์เนี่ยไปถึงผู้บริโภคจำนวนมากนะคะ แล้วเมื่อมีการเมื่อมีความหนาแน่นของช่องทางแล้วเนี่ยก็ย่อมมีโอกาสในการแข่งขันเพิ่มมากขึ้นนะคะ สินค้าที่เหมาะในใช้ช่องทางการกระจายแบบหนาแน่นเนี่ยคือจะเป็นสินค้าที่สะดวกซื้อนะคะ ผู้บริโภคเนี่ยมีความต้องการที่ซื้อบ่อยครั้งนั่นเองนะคะสำหรับการกระจายสินค้าแบบเลือกสรรก็จะเป็นการเลือกคนกลางเฉพาะที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายนะคะ อาจจะต้องการความรู้ด้านเทคนิค มีทำเลร้านค้าที่เหมาะสมนะคะ มีฐานะทางการเงินที่มั่นคง สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้มากในระดับที่ต้องการนะคะ มีที่สำคัญเนี่ยมีความสามารถในการขายแล้วก็ตั้งใจที่จะขายสินค้าให้มีการส่งเสริมการขายให้กับผลิตภัณฑ์นั้นอย่างจริงจังด้วยนะคะ เหมาะสำหรับการขายผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้าที่เปรียบเทียบซื้อนั่นเองนะคะ สำหรับการกระจายสินค้าแบบผูกขาดเนี่ยจะเป็นการเลือกคนกลางที่ดีที่สุดรายเดียวนะคะในเขตใดเขตหนึ่งในเขตพื้นที่นะคะที่จะทำการขายนะคะในผลิตภัณฑ์ที่มีลูกค้าเนี่ยน้อยรายนะคะรู้จักลูกค้าเป็นอย่างดีด้วยนะคะ ควรใช้ช่องทางการจำหน่ายที่สั้นนะคะแต่เมื่อตลาดอยู่ไกลเนี่ยออกไปจากการดูแลลูกค้าอาจจะไม่เพียงพอนะคะจึงต้องมีการให้คนกลางเนี่ยเข้าไปช่วยดูแลเพื่อทำให้ ลูกค้าเนี่ยมีความใกล้ชิดนะคะกับ ผู้ผลิตหรือว่าตัวสินค้ามีการแนะนำให้ได้อย่างดีนะคะอาจจะเป็นการดูแลในเฉพาะท้องที่นั่นเองนะคะนี่คือเป็นการกระจายสินค้าแบบผูกขาดนะคะ เมื่อเราพูดถึงกลยุทธ์ในการกระจายสินค้าแล้วนะคะเราก็จะมีแผนปฏิบัติการกระจายสินค้าซึ่ง แผนการปฏิบัติการกระจายสินค้าเนี่ยจะเป็นการทำหน้าที่หรือการดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับตัวสินค้าโดยตรงนะคะในการเคลื่อนย้ายสินค้าเนี่ยจากเวลานะคะจากสถานที่ผลิต ไปสู่เวลาแล้วก็สถานที่ที่มีการบริโภคทั้งนี้นะคะการผลิตแล้วการบริโภคเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ไม่พร้อมกันนั่นเองนะคะ อีกทั้งแหล่งผลิตกับแหล่งบริโภคเนี่ยจะอยู่คนละที่กันนะคะด้วยเหตุนี้จึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีสถาบันใดสถาบันหนึ่งนะคะเข้ามาทำหน้าที่ในกิจกรรมการกระจายสินค้า ซึ่งกิจกรรมการกระจายสินค้าเนี่ยจะประกอบไปด้วย สิบเอ็ด กิจกรรมด้วยกันนะคะซึ่งกิจกรรมแรกก็คือการพยากรณ์การขาย จะเป็นการคาดคะเนปริมาณการขายหรือว่ายอดขายที่กิจการต้องการจะประสบความสำเร็จชั่วระยะเวลาหนึ่งของตลาดใดตลาดหนึ่งนะคะนี่คือกิจกรรมแรก ส่วนกิจกรรมที่สองก็จะเป็นการวางแผนการจัดจำหน่าย จะเป็นการวางแผนเกี่ยวกับ ของคงคลังนะคะการขนส่งทำเลที่ตั้งโรงงานการติดต่อสื่อสารแล้วการบริการลูกค้าค่ะ สำหรับกิจกรรมที่สามจะเป็นการวางแผนการผลิต การวางแผนการผลิตจะเป็นการวางแผนเกี่ยวกับการจัดหาวัตถุดิบเพื่อดำเนินการผลิตผลิตภัณฑ์ต่อไปนะคะหรือว่าทำตามคำสั่งซื้อของฝ่ายต่างๆนั่นเองนะคะ สำหรับกิจกรรมที่สี่นะคะจะเป็นการดำเนิน คำสั่งซื้อนะคะ ก็จะเป็นการดำเนินการเกี่ยวกับคำสั่งซื้อจากหน่วยงานหรือฝ่ายต่างๆของกิจการนั่นเองค่ะสำหรับกิจกรรมที่ห้านะคะจะเป็นกิจกรรมการจัดการสินค้าคงคลังนะคะ ซึ่งเป็นการจัดการเกี่ยวกับระดับสินค้าในคลังให้มีปริมาณเพียงพอกับระดับ ที่จะสั่งซื้อหรือว่าปริมาณการสั่งซื้อนั่นเอง เราไปในกิจกรรมที่หกกันบ้างค่ะเป็น การหีบห่อนะคะเป็นกิจกรรมในการวางแผนผลิตภัณฑ์ซึ่งเกี่ยวข้องกับการออกแบบและการสร้างสิ่งบรรจุภัณฑ์หรือหีบห่อนั่นเองโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะดูแลรักษาหรือคุ้มครองผลิตภัณฑ์เพื่อให้ คงประโยชน์แก่ผู้หรือว่าให้ข้อมูลแก่ผู้ซื้อนั่นเองนะคะ ประการที่สองก็คือวัตถุประสงค์ก็คือว่าเพื่อให้เกิดความสะดวกในการใช้งานนะคะ แล้วก็ประการที่สามก็คือเพื่อการส่งเสริมการตลาดนั่นเองนะคะ นี่คือเอ่อกิจกรรมในเรื่องของการหีบห่อนะคะ ส่วนกิจกรรมในการคลังสินค้าในโรงงานนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายวัสดุ แล้วก็สินค้าไปเก็บยังคลังสินค้าภายในโรงงานนะคะ ภายหลังที่ได้รับวัสดุจากการสั่งซื้อแล้วก็ดำเนินการผลิตเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อรอการจัดส่งไปให้ลูกค้าตามใบสั่งซื้อของลูกค้านั่นเอง สำหรับกิจกรรมที่แปดนะคะ เป็นการจัดการเอกสารค่ะ เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการขนส่ง โดยการจัดส่งสินค้าพร้อมกับเอกสารต่างๆนั่นเอง กิจกรรมที่เก้านะคะ เป็นการขนส่งสินค้าออกไปให้ลูกค้านะคะ กิจกรรมนี้จะเป็นการดำเนินการจัดการขนส่งสินค้าไปให้ลูกค้าโดยการพิจารณาว่าจะขนส่งด้วยวิธีไหนนะคะ จะขนส่งอย่างไร แล้วก็จะขนส่งไปเมื่อไรนั่นเองนะคะ จึงจะทำให้เกิดการประหยัดมากที่สุด และเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์นั้นๆด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมที่สิบค่ะ การคลังสินค้าเพื่อรอการส่งมอบนะคะ จะเป็นการนำสินค้าที่ผลิตเสร็จเนี่ยพร้อมทั้งบรรจุหีบห่อแล้ว ถึงแม้ว่ายังไม่มีคำสั่งซื้อก็ตามนะคะ ก็อาจจะถูกจัดส่งไปไปเก็บไว้ในในคลังสินค้าสนามนะคะ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นศูนย์กลางคลังสินค้าเพื่อการจัดจำหน่ายนะคะ คลังสินค้าสนามเนี่ยทำหน้าที่เสมือนเป็นที่เก็บรวบรวมผลิตภัณฑ์ การจัดแยกแบ่งชนิดสินค้าที่ขนถ่ายสินค้าเพื่อจะเตรียมจัดส่งให้ลูกค้านะคะ โดยทำส่วน เอ่อจะมีโดยมีส่วนทำให้ค่าใช้จ่ายในการขนส่งเนี่ยลดลงก็คือไปเก็บไว้ก่อนนั่นเองนะคะ สุดท้ายนะคะ กิจกรรมที่สิบเอ็ด จะเป็นการบริการลูกค้านะคะ การบริการลูกค้าเนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่กิจการเนี่ยสามารถให้บริการลูกค้าเพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความสนใจซื้อสินค้าและบริการของกิจการเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตามทัศนคติของลูกค้าในการมองบริการที่มีต่อลูกค้าว่าบริการเนี่ยมีความเหมาะสมหรือมีความทำให้ลูกค้าพึงพอใจนั่นเองนะคะ เรามาสรุปกันอีกครั้งในเรื่องของการกระจายสินค้าเกษตรกันนะคะ สำหรับการกระจายการสินค้าเกษตรนะคะ เป็นการดำเนินการเกี่ยวกับกิจกรรมการขนส่งและการเก็บรักษาสินค้านะคะ โดยมีวัตถุประสงค์ในการบริการลูกค้า ความพร้อมเพรียงของผลิตภัณฑ์นะคะ การจัดสินค้าให้ตรงกับคำสั่งซื้อ บริการที่ปลอดภัย และก็บริการที่น่าเชื่อถือนั่นเองค่ะ